ผมมาจากราชภัฏยะลานะครับในทีม วิทยากรของราชภัฏยะลาที่ทำโครงการโกบอยู่ก็มีผมอาจารย์นิธิพลชัย แล้วก็อาจารย์ผศ.วารินศรีจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา โครงการโกลบเนี่ยเป็นการศึกษาเกี่ยวกับโลกนะชื่อตัวย่อนี่มันก็บอกว่าการศึกษาเป็นการเน้นการเรียนรู้สิ่ง ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราจะเป็นการเสริมสร้างทักษะทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหาแล้วก็สร้างความสนุกสนานนะครับสำคัญที่สุดก็คือต้องการเน้นให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งใกล้ตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่สนุกน่าเรียน กิจกรรมวันนี้เราก็เริ่มต้นจากการศึกษาท้องฟ้าก็มีดูเมฆนะครับ สิ่งปกคลุมท้องฟ้าแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์เมฆว่ามันเป็นเท่าไหร่ซึ่งหลักสูตรเรื่องของเมฆเนี่ยถ้าในการเรียนปกติเนี่ยนักเรียนก็จะเรียนอยู่ในชั้นม.1 ม.2 ตรงนี้นี่เน้นการศึกษาภาคสนามนะครับเพราะเน้นว่าเราจะศึกษายังไงจะบันทึกข้อมูลยังไง ศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้นะครับต้นไม้นี่ดูความสูงนะครับก็ประยุกต์ใช้ วิชาคณิตศาสตร์ตรีโกณมิตินะค่าของแทนมาคำนวณความสูงต้นไม้นอกจากนั้นก็ยังดูคุณภาพดินนะดินว่าที่ต้นไม้อยู่เนี่ยที่เราดูความสูงว่ามันขนาดเท่านั้นเท่านี้เส้นผ่าศูนย์กลางเส้นรอบวงมันเท่านั้นเท่านี้เนี่ยสภาพดินเป็นยังไงดูความชื้นดู pH ดูธาตุอาหารนะครับทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัส โพแทสเซียมว่ามันมีปริมาณธาตุอาหารเป็นเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราศึกษาคุณภาพน้ำในการศึกษาคุณภาพน้ำเนี่ยดูหลักๆนะครับว่าอุณหภูมิเป็นอย่างไรค่า pH เท่าไหร่ค่า DO เป็นยังไงนะครับซึ่งไอ้คุณภาพน้ำหลักๆเหล่านี้จะเป็นตัวชี้เบื้องต้นว่า น้ำเนี่ยเหมาะที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ด้านไหนนะครับนอกจากนั้นก็ในการศึกษาคุณภาพน้ำนี่ก็ใช้ชุด test kit นะเป็นการ ทดสอบที่ง่ายๆสามารถทำได้ทั้งระดับมัธยมต้นมัธยมปลาย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของทางชีววิทยานะครับชีววิทยาเนี่ยก็ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในน้ำนะโดยการใช้อุปกรณ์ที่สามารถหาได้ทั่วไปไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงแล้วก็สร้างความสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ตรงนี้เนี่ยเอาสิ่งมีชีวิตในน้ำนะครับสิ่งที่นักเรียนเตรียมตัวอย่างน้ำมาจากที่บ้านแล้วก็เอามาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ ถ่ายภาพแล้วก็วาดภาพทำ Lab Direction ทางด้านชีววิทยา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากนักเรียนแล้วก็จากคุณครูผู้ควบคุมรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของ โรงเรียนสาธิตวิทยาการอิสลามนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าการให้การศึกษาเนี่ย เป็นการเปิดกว้างซึ่งตรงนี้เนี่ยนักเรียนสามารถมาเรียนได้ทั้งนักเรียนที่เป็นมุสลิมนักเรียนที่เป็น พุทธนักเรียนที่เป็นคริสต์คือไม่ได้จำกัดทางศาสนาถึงแม้ว่าจะชื่ออิสลามก็จริงตามคณะที่สังกัดนะครับซึ่งคณะเนี่ยเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนทางผู้บริหารโรงเรียนคณะ ครูอาจารย์นักเรียนทุกคนนะครับที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งการศึกษากิจกรรมโกฟเนี่ยเราก็จะนำเสนอในลำดับต่อไปเป็นการประกวดกิจกรรมในระดับต่างๆซึ่งตรงนี้ก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ได้ความตื่นเต้นแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้เด็กรักธรรมชาติรักวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นการเรียนวิทยาศาสตร์นอกห้องเรียนนะครับจะทำให้รู้สึกว่าเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้ก็ต้องขอบคุณในความร่วมมือในความอนุเคราะห์และก็หวังว่าราชภัฏยะลากับ โรงเรียนสาธิตกับคณะวิทยาการอิสลามศึกษานี่คงมีความร่วมมือกันในอันดับต่อไปนะครับมีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันทั้งสองด้านนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ